สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-X14 นะครับ นี่คือ Epson Projector EB-X14 นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมน Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับ ในส่วนของช่องต่อต่างๆนะครับทางด้านหลังนะครับก็จะมี AV นะครับเหลืองแดงขาวสำหรับต่อเครื่องเล่น DVD รุ่นเก่าๆหรือว่าวิดีโอนะครับมี USB Type A USB Type B แล้วก็มี VGA หรือคอมพิวเตอร์แล้วก็มี HDMI ซึ่งผมก็ กำลังต่ออยู่นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson นะครับคุณผู้ชมครับเปิดหน้าจอไว้เลยนะครับเปิดหน้าเลนไว้นะครับ นี่ครับสภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมาเปิดเครื่องทำการทดสอบกันเลยครับคุณผู้ชมครับเอาละครับมาทำการเปิดเครื่องแล้วก็ทดสอบฉายภาพยนตร์ตัวอย่างกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Epson Projector นะครับเป็น 3 LCD Projector นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Epson EB-X14 ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนครับ Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับมาแล้วครับปล่อยแสงออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเป็นสีน้ำเงินสวยงามทีเดียวนะครับ ปล่อยออกมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ นวลนะครับหน้าจอนะครับ แหล่งกำเนิด HDMI นะครับผมยังไม่ได้เปิดเครื่องตรงนี้นะครับไม่มีสัญญาณเปิดเครื่องตรงนี้ก่อนนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้ว มาดูซิว่าจะเห็นสัญญาณไหมนะครับเอาละครับนั่นนะครับมาแล้วครับคุณผู้ชม มาแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าเมนูนะครับกดที่เมนูเพื่อเข้าไปดูค่าตัวหนังสือต่างๆนะครับว่ามันจะแจ่มชัดสว่างไหมนะครับเดี๋ยวผมจะปรับ นะครับปรับที่ ตัวหนังสือให้มันชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับปรับก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ ตัวหนังสือชัดเจนแล้วก็ ทดสอบการฉายภาพยนตร์ตัวอย่างกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับทดสอบ ภาพยนตร์ตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งนะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมมาดู Fast 9นะครับเอาละครับไปเลยครับ มาแล้วครับ มาดูกันเลยครับ นี่ครับดูครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ
Deal.
คุณผู้ชมครับ ดูภาพครับเดินมาดูใกล้ๆกันเลยครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ นี่คือ Epson Projector EB-X14 นะครับ EBX 14 ครับ ดูลำแสงนะครับที่พุ่งออกมาครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ ดูความแจ่ม ดูความสว่าง Epson Projector EB-X14 ของจริงแท้แน่นอนครับตัวนี้โอ้โหดูภาพครับ คุณผู้ชมครับเดินมาดูใกล้ๆกันเลยครับฉายกลางวันครับ เปิดไฟนีออนไว้ด้วย1หลอดครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ดูลำแสงครับที่พุ่งออกมาครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับนี่คือโปรเจคเตอร์ Epson นะครับ Epson Projector EB-X14 นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมน Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่คือผลงานของโปรเจคเตอร์ Epson นะครับ นี่คือ Epson Projector EB-X14 นะครับสุดยอดจริงๆครับ โอ้โห ความแจ่มความสว่างมาทั้งมวลเลยครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ นี่แหละครับคือผลงานของเขาแล้วครับคุณผู้ชมครับ Epson EB-X14 ครับ 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับโอ้โหสุดยอดครับ สำหรับ Epson Projector EB-X14 ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel เสนอขายในราคา 8,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ